การรอคอยแชมป์อันแสนยาวนานของแฮร์รี่เคนกำลังจะจบลง ใครๆก็พูดแบบนี้ค่ะ หลังจากที่เขาเซ็นสัญญากับบาเยิร์นมิวนิกแต่แล้วนิยายเรื่องนี้มันก็เหมือนมีคนมาเปลี่ยนพล็อตกลางคัน เปลี่ยนผู้กำกับ เพราะอยู่ดีๆค่ะ แทนที่แฮร์รี่เคนที่น่าจะได้แชมป์กับบาเยิร์นมิวนิกแบบสวยๆ สบายๆ กลายเป็นว่าผู้กำกับคนใหม่ก็มาเขียนบทให้ชายที่ชื่อชาบี้อลองโซนะคะ มาแย่งซีนเขาจนได้ และชะตากรรมอันน่าสงสารของแฮร์รี่เคนก็ถูกกลับมาพูดถึงอีกครั้งค่ะ ว่าเส้นทางของเขาเนี่ยมันจะต้องอีกไกลแค่ไหน มันถึงจะเข้าใกล้คำว่าแชมป์สักที เรื่องราวทั้งหมดเป็นมายังไง ติดตามใน MS Timeline คลิปนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะไปไล่ไทม์ไลน์นะคะในการค้าแข้งของแฮร์รี่เคนเราไปดูกันก่อนว่าทำไมชายคนนี้เนี่ยโอ้โหแฟนบอลทั่วโลกอย่าว่าแต่แฟนบอลเลยค่ะ คนในวงการฟุตบอลต่างๆ นานา ก็อยากจะเอาใจช่วยสนับสนุนให้เขาเนี่ยคว้าถ้วยรางวัลติดตัวมาได้สักที มันเป็นเพราะอะไรเราไปว่าคุณสมบัติที่มันไม่ซับซ้อนกันก่อนเลย คือเราเห็นกันอยู่แล้วว่าแฮร์รี่เคนเนี่ยหนึ่งเลยเขาเป็นคนที่มีความจงรักภักดีสุดๆ คือถ้าแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะเกิดมาพร้อมรอยแผลเป็นที่หน้าผากซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความพิเศษนะคะแฮร์รี่เคนเนี่ยก็คงจะต้องมีตราสัญลักษณ์เป็นรูปไก่เดือยทองนะคะหรือว่าตราของสโมสรท็อตแนมฮอสเปอร์ติดอยู่กลางใบหน้ามาตั้งแต่เด็กๆค่ะ เพราะว่าครอบครัวของเขาคือแฟนบอลของสโมสรนี้มาอย่างยาวนานและก็เหนียวแน่นมากๆลำดับถัดมาเขาคือคนที่ทำมากกว่าพูด แล้วก็ทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ ด้วยการปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ ตลอดทั้ง 19 ปีที่อยู่กับสเปอร์ตั้งแต่สมัยเป็นนักเตะในอะคาเดมี่แฮร์รี่เคนไม่เคยปริปากพูดเรื่องเสียหายหายให้กับสโมสรเลยนะคะ คือพูดง่ายๆ ไม่เคยปล่อยให้คำพูดเนี่ยเป็นนายตัวเอง ใช้ผลงานในสนามเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตของเขาทั้งหมด และจากผลงาน 280 ประตู จากการลงเล่น 435 นัดรวมทุกรายการให้กับท็อตแนมฮอสเปอร์ ไม่มีข่าวเสื่อมเสีย ไม่มีเรื่องด่างพร้อย นี่ก็น่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดแล้วค่ะว่าทำไมชายที่ชื่อแฮร์รี่เคนถึงมีคนรักแล้วก็คนรอสนับสนุนมากกว่าคนชิงชัง คราวนี้เรามาไล่ไทม์ไลน์กันค่ะว่าอีกไกลแค่ไหนถึงจะใกล้แชมป์ของเขาเนี่ยมันเป็นมายังไง มันต้องเริ่มต้นกันที่ฤดูกาล 2015 ถึง 2016 ค่ะ ฤดูกาลนี้เนี่ยเอาจริงๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปดูในรายละเอียดของแต่ละแมตช์แล้ว แฮร์รี่เคนแล้วก็สเปอร์เนี่ยเริ่มต้นฤดูกาลได้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะว่านัดแรกเนี่ยเปิดหัวมา ก็แพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ กว่าที่เคนเนี่ยจะยิงประตูได้ต้องรอถึง matchday ที่ 7 แต่ว่าไอ้ matchday นั้นเนี่ยพอเขาปลดล็อกยิงประตูได้ปุ๊บมันก็ถือว่าเป็นอะไรที่สวยงามมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นเกมที่เอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ด้วยนะคะ ทีมแกร่งอย่างซิตี้มาพ่ายแพ้ให้กับสเปอร์นะคะ โดนยิงไป 4 ประตูต่อ 1 หลังจากนั้นเนี่ยเคนเองก็ยิงประตูได้อย่างสม่ำเสมอนะคะ ก็ยิงกันแทบทุกนัดเลยค่ะ ทั้งหมดเนี่ย 25 ประตู แล้วก็คว้ารางวัล Golden Boot หรือว่ารองเท้าทองคำในซีซั่นนั้นด้วย แล้วถ้าเกิดดูผลงานโดยรวมค่ะสเปอร์ตอนนั้นก็ถือว่ารักษามาตรฐานได้ดีนะคะ เพราะถึงแม้จะมีช่วงที่สวิงไปบ้าง มันก็เป็นธรรมดาของเกมลูกหนังนะคะมีแพ้มีชนะก็ต้องมีเสมอ แต่ว่าในช่วงเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ค่ะ มันเป็นช่วงที่ลูกทีมของโปเชติโน่เนี่ยเก็บชัยชนะได้รัวๆเลยนะคะ 6 นัดติดต่อกัน แล้วก็รักษามาตรฐานตรงนั้นไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม แล้วก็เอาชนะแมนซิตี้ได้อีกครั้งค่ะ เป็นการชนะเรือใบสีฟ้าทั้งไปแล้วก็กลับเลยในซีซั่นที่บอกไป และผลไอ้ที่ว่าดีนั้นเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเกิดเราพูดมาถึงตรงนี้ ก็ดูเหมือนว่าจะเพียงพอใช่ไหมคะที่จะทำให้ท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยก้าวขึ้นไปใกล้ถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกกันหน่อย แต่มันกลายเป็นว่าในซีซั่นนั้นค่ะ เราอย่าลืมว่าต่อให้ดีเท่าไหร่ ก็อาจจะดีไม่ทันเลสเตอร์ซิตี้ที่ซีซั่นนั้นเนี่ยโอ้โห แพ้เพียงแค่ 3 นัดเท่านั้นนะคะ ตลอดทั้งซีซั่นมันคือนิยายค่ะ มันคือ fairy tale ที่ใครพูดกันปามว่าหลายคนน่าจะยังจำโมเมนต์ในฤดูกาลนั้นของเลสเตอร์ซิตี้ได้นะคะ และอันที่จริงค่ะสเปอร์เองก็ควรที่จะจบด้วยตำแหน่งรองแชมป์นะคะ มาดีๆอยู่แล้วเชียว ตั้งแต่ช่วงกลางฤดูกาลไปจนถึงช่วงท้าย ก็อยู่อันดับที่2นะคะ ไล่กันกับทางฝั่งของอาร์เซนอลที่อาร์เซนอลเนี่ยทำแต้มไล่มา แต่จู่ๆค่ะ ก็มาแผ่วปลายนะคะ แพ้ 2 นัดสุดท้ายของฤดูกาลติดต่อกันทำให้อาร์เซนอลเนี่ยเป็นฝ่ายปาดหน้านะคะ จบรองแชมป์ไปแทนมี 71 แต้ม ในขณะที่สเปอร์จบอันดับที่ 3 มี 70 แต้มนะคะ เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าพวกเขาเนี่ยดูเหมือนจะเริ่มต้นได้ไม่ค่อยดี แต่ก็กลับมาทำผลงานได้อย่างดีนะคะ ในมาตรฐานของตัวเองในช่วงกลางซีซั่น แต่ก็มาแผ่วในช่วงปลายแต่ก็ไม่เป็นไร หลายคนมองว่าเอาเนี่ยแหละ โปเชติโน่เนี่ยน่าจะพาสเปอร์นะคะที่ร้างแชมป์มานานเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้นเรื่อยๆ มันน่าจะเป็นไปทีละสเต็ป พอซีซั่นถัดมาค่ะ 2016 ถึง 2017 มันก็เป็นอย่างที่ว่าจริงๆนะคะ เพราะว่าท็อตแนมฮอสเปอร์จบด้วยการเป็นรองแชมป์พรีเมียร์ลีกนะคะ แถมแฮร์รี่เคนนะคะก็ยังนำเป็นดาวซัลโวของสโมสร ในซีซั่นนี้เนี่ยเขายิงไปทั้งหมด 29 ประตูด้วยกัน แต่แล้วแทนที่ว่าจบอันดับ 3 อันดับ 2 แล้วจะจบด้วยตำแหน่งแชมป์มันไม่ใช่แบบนั้นค่ะ เพราะเมื่อมาถึงฤดูกาล 2017 ถึง 2018 อันนี้เราพูดแค่สถานการณ์ในลีกกันก่อนนะคะ ในปีนั้นเนี่ยพวกเขาจบอันดับที่ 3 แล้วถ้าไปดูในรายละเอียดนะคะของตลอดทั้งซีซั่นแต้มเนี่ยไม่ได้มากพอที่จะไปไล่เบียดแย่งแชมป์กับทีมใหญ่อย่างแมนซิตี้หรือว่าลิเวอร์พูลเลยค่ะ พวกเขาจบอันดับ 3 แล้วก็แต้มห่างมากๆนะคะ อาจจะต้องไปโทษที่แมนซิตี้เนี่ยติดเก่งอยู่คนเดียวด้วยนะคะ เพราะว่าซีซั่นนั้นเนี่ยซิตี้จบด้วยการเป็นแชมป์ที่ 100 คะแนน ก็ไม่มีใครต้านทานพวกเขาอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะไอปีที่ว่าสเปอร์เนี่ยน่าจะพัฒนา ก็กลายเป็นว่าพวกเขาเนี่ยต้องกลับมาอยู่ในจุดเดิมอีกครั้ง กลับมาตบมาตีให้เข้ารูปเข้ารอยกันใหม่ รวมไปถึงแฮร์รี่เคนด้วย ถึงแม้ว่าตัวของเขาเองเนี่ยจะยิงแล้วก็จะแอสซิสต์ช่วยเพื่อนร่วมทีมได้มากยังไง แต่มันก็ยังไม่เพียงพอนะคะกับการที่คนคนเดียวหรือคนเพียงไม่กี่คนนะคะที่ทำได้ดีแล้วมันจะแบกทั้งทีมไปได้ เพราะฉะนั้นค่ะอีกหนึ่งฤดูกาลที่ใกล้เคียงที่สุดนั่นก็คือปี 2019 นะคะ ในตอนนั้นค่ะท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยก้าวข้ามของคำว่าถ้วยแชมป์ลีกไปแล้ว เพราะพวกเขาทำผลงานได้ดีสุดๆ ในฟุตบอลถ้วยยุโรปหรือว่า UEFA Champions League ในปี 2019 เนี่ยคู่ชิง UEFA Champions League นะคะก็คือท็อตแนมฮอสเปอร์กับลิเวอร์พูล แต่ถ้าเราไปดูสถานการณ์นะคะกว่าที่ทั้งคู่เนี่ยจะผ่านเข้ามาได้เนี่ยอุกกระท่อนกระแท่นพอสมควรเหมือนกันนะคะลิเวอร์พูลสถานการณ์ในรอบแบ่งกลุ่มตอนนั้นตามหลังนาโปลีอยู่ 3 แต้มด้วยกันค่ะ เพราะฉะนั้นนัดสุดท้ายเนี่ยต้องเอาชนะนาโปลีให้ได้สถานเดียว และปรากฏว่าพวกเขาก็ทำสำเร็จนะคะ ประตูได้เสียเท่ากับนาโปลีแต่ว่ายิงได้ 2 ลูกนะคะ ก็เลยเข้ารอบเป็นอันดับที่ 2 ในขณะที่ท็อตแนมฮอสเปอร์ค่ะ โจทย์ในรอบแบ่งกลุ่มของพวกเขาเนี่ยก็ยากพอกันนะคะ เพราะว่าต้องไปเยือนบาร์เซโลนาถึงคัมป์นู แล้วก็ต้องไปลุ้นผลอีกคู่ระหว่างอินเตอร์กับ PSV ไอน์โฮเฟนแต่ปรากฏว่าสเปอร์เองก็ประคองตัวนะคะ บุกไปเสมอกับทางฝั่งของบาร์เซโลนาได้สำเร็จ แล้วก็อินเตอร์มิลานเนี่ยดันพลาดเองนะคะ ก็เลยทำให้สเปอร์เข้ารอบเป็นอันดับที่ 2 ของกลุ่ม แล้วถ้ามาว่ากันตรงๆค่ะ คือดีกรีของลิเวอร์พูลแล้วก็สเปอร์ตอนนั้นพอกันเลยนะคะ เพราะว่าผลงานเนี่ยก็ลุ่มๆดอนๆพอกันค่ะในเรื่องของการรักษาฟอร์ม มันไม่ใช่ทีมที่เข้ารอบมาชิงกัน แล้วก็ผลงานโอ้โหชนะรวดยิงประตูได้เยอะแบบรักษาสถิติไม่แพ้ใครเลยแบบนั้นไม่ใช่ แต่เข้ามาแบบค่อนข้างที่จะหืดหอบกันพอสมควร พอมาในนัดชิงค่ะ ณ ค่ำคืนนั้นเนี่ยทุกคนก็มองว่ามันไม่มีใครกินใครขาดนะคะ แต่ปรากฏว่าสเปอร์เองที่หลายคนบอกว่าเทใจให้คว้าแชมป์ในปีนั้นให้ได้ เพราะว่าเห็นใจแฮร์รี่เคนเหลือเกินนะคะ สุดท้ายพวกเขาก็ทำไม่สำเร็จค่ะ ก็พ่ายแพ้ให้กับลิเวอร์พูลไป2-0นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็น่าเสียดายตรงที่ว่าอีกข้อหนึ่งคือนี่เป็นการเข้าชิงฟุตบอลถ้วยยุโรปครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของท็อตแนมฮอสเปอร์ด้วย และก็เหมือนเดิมค่ะ ต่อให้ทีมเขานะคะ จะมีแฮร์รี่เคนจะมีซนฮึงมิน แต่ท้ายที่สุดเนี่ยก็ทำอะไรลิเวอร์พูลไม่ได้เลย แล้วก็พ่ายแพ้จบด้วยการเป็นรองแชมป์อีกหนึ่งครั้งนะคะ ในปี 2019 ขยับมาค่ะ ที่ปี 2020 ปีนี้แฮร์รี่เคนพาตัวเองเข้าใกล้กับการคว้าถ้วยแชมป์อีกปีหนึ่งค่ะ แต่ว่าไม่ใช่กับสโมสร มันเป็นกับทีมชาติค่ะในศึกยูโร 2020 ที่ทีมชาติอังกฤษสามารถผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศได้ และก็ต้องบอกเลยว่าทีมชาติอังกฤษในตอนนั้นเนี่ยโอ้โหซุปเปอร์สตาร์ล้วนเลยนะคะ ทุกคนมองว่าอังกฤษเนี่ยแหละจะผ่านเข้าไป แล้วก็เป็นหนึ่งเต็งแชมป์ได้ในปีนี้ อังกฤษผ่านรอบคัดเลือกมาด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มค่ะ ผลงานชนะ 7 แพ้ 1 แต่ก็ถือว่าในช่วงนั้นเนี่ยเจอกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์พอสมควรนะคะ เพราะว่าแกเรธ เซาเกตจัดทีมยังไง ก็ดูไม่ค่อยจะถูกอกถูกใจแฟนบอลเลยนะคะ แล้วก็ดันมาเปิดหัวด้วยการเฉือนเอาชนะโครเอเชียไป 1-0 ค่ะ ทั้งๆที่ตอนนั้นเนี่ยแนวรุกของทีมชาติอังกฤษก็มีเยอะแยะมากมาย และแน่นอนว่าทุกคนเนี่ยก็ฝากความหวังไว้กับกัปตันทีมอย่างแฮร์รี่เคนสุดๆ แต่การยิงได้ประตูเดียวก็นำมาซึ่งเสียงวิพากษ์วิจารณ์นั่นเองนะคะแต่ก็ไม่เป็นไร นั่นมันแค่เกมแรก แต่มันหนักขึ้นค่ะ เพราะว่าเกมนัดถัดมาที่พวกเขาเจอกับสกอตแลนด์ ดันเสมอกันไป 0-0 แล้วก็เอาชนะสาธารณรัฐเช็ก 1-0 ซึ่งทั้ง 3 นัดที่เราว่ามาค่ะ คนที่ทำประตูได้เนี่ยก็คือราฮีมสเตอร์ลิงเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะคะแน่นอนไม่ใช่แค่อังกฤษค่ะ ไม่ใช่แค่ทีมชาติ ไม่ใช่แค่กุนซือทีมชาติอย่างเซาเกตที่โดนวิจารณ์ แฮร์รี่เคนเองก็โดนวิพากษ์วิจารณ์เช่นกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขากับการที่เครื่องยังไม่ร้อนหรือไม่นะคะ แต่หลังจากที่ปล่อยให้ราฮีมสเตอร์ลิงยิงประตูนะคะ แฮร์รี่เคนก็มาจนได้ ใครเรียกร้องหาเขาเคนก็จัดให้ทันทีนะคะ เพราะว่าในรอบก่อนรองชนะเลิศค่ะ อังกฤษเนี่ยถล่มยูเครนไป 4-0 แฮร์รี่เคนเป็นคนยิงไปถึง 2 ประตู รอบรองนะคะ ต่อเวลาชนะเดนมาร์ก เคนยิงในนาทีที่ 104 ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าประตูของเขาเนี่ยเป็นประตูที่ต่อลมหายใจให้กับทีมชาติอังกฤษนะคะ รอบชิงพวกเขาเสมอกับอิตาลี 1-1 ค่ะ เกมวันนั้นใครจำได้บ้างยกมือขึ้น ลุคชอเป็นคนยิงนะคะ ให้ทีมชาติอังกฤษนำก่อน จากนั้นเนี่ยอิตาลีมาตามตีเสมอจากโบนุชชีนะคะ แล้วก็กลายเป็นว่าต้องยื้อกันไปจนถึงการดวลจุดโทษค่ะและแฮร์รี่เคนนะคะก็ไม่ทำให้แฟนบอลผิดหวัง เพราะว่าเขาเป็นคนยิงจุดโทษคนแรกของทีมชาติอังกฤษ แล้วก็ยิงจุดโทษเข้าตามมาด้วยแฮร์รี่แม็กไกวร์แต่หลังจากนั้นค่ะสถานการณ์มันพลิกผันนะคะ เพราะว่านักเตะที่เหลืออีก 3 คนของทีมชาติอังกฤษยิงจุดโทษไม่เข้า และซีนที่หลายคนจดจำกันได้ก็คือบูกาโยซาก้าค่ะที่เป็นคนยิงจุดโทษคนสุดท้ายให้กับทัพสิงโตนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าตอนนั้นเนี่ยเขาเด็กมากๆแล้วก็อาจจะรับมือกับความกดดันไม่ไหวหลังจากที่ยิงจุดโทษพลาดแล้วอังกฤษก็จบเพียงแค่รองแชมป์บูกาโยซาก้านี่ปล่อยโฮทันทีนะคะ แต่เราจะเห็นความเป็นผู้นำของแฮร์รี่เคนในทัวร์นาเมนต์นั้นค่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะผิดหวังนะคะ แต่ในทุกๆการวางตัวการปลอบเพื่อนร่วมทีมการให้สัมภาษณ์เขายกเครดิตแล้วก็ชื่นชมเพื่อนร่วมทีมชาติอยู่เสมอ บอกว่าอังกฤษเนี่ยกำลังมาสู่ในจุดที่ดีที่สุด แล้วก็น่าจะพัฒนาต่อได้และน่าจะเข้าใกล้ความสำเร็จได้ในไม่ช้า นี่คือทัศนคตินะคะของคนที่ยังไม่เคยคว้าแชมป์เข้าใกล้แต่กับการคว้าแชมป์ตลอดแต่เขากลับมองในแง่บวกแล้วก็พูดแต่ในสิ่งที่เป็นกำลังใจนะคะให้กับเพื่อนร่วมทีมออกมาอยู่ตลอดจนกระทั่งมาถึง 2021 กันบ้างค่ะ เข้าชิงอีกแล้วนะคะสำหรับแฮร์รี่เคนนะคะโอชีวิตนี่เข้าชิงตลอดนะคะผ่านไปถึงรอบสุดท้ายได้ตลอดถ้าเป็นนางงามเนี่ยก็เหมือนว่าประกวดทุกเวทีค่ะแล้วก็ไปยืนจับมือนะคะกันเป็น2คนสุดท้ายนะคะแต่ว่าสปอตไลท์ก็ส่องไปไม่ถึงเขาสักทีเพราะว่าในปี 2021 ค่ะสำหรับคาราบาวคัพนะคะในรอบ final มันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของท็อตแนมฮอสเปอร์มากจริงๆ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยเพิ่งจะเปลี่ยนกุนซือนะคะจากโจเซ่มูรินโญ่กลายมาเป็นไรอันเมสันค่ะ ซึ่งก็เป็นผู้ช่วยโค้ชของทีมนะคะขึ้นมาคุมทีมแทนชั่วคราว ก็ถือว่าไรอันเมสันเนี่ยรับงานหนักเหมือนกัน เพราะว่าในนัดชิงคาราบาวคัพพวกเขาต้องเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็พ่ายแพ้ไปในที่สุดนะคะ จบรองแชมป์อีก1ปีค่ะ ฟุตบอลโลก 2022 ค่ะ แฮร์รี่เคนไม่ได้ไปไกลถึงในรอบชิงชนะเลิศก็จริงนะคะ เขาหยุดเส้นทางของเขากับทีมชาติอังกฤษไว้ที่รอบ quarter final นะคะ หรือว่ารอบ 8 ทีมสุดท้าย ซึ่งในเกมนัดนั้นค่ะ อังกฤษเจอกับทีมชาติฝรั่งเศส แล้วปรากฏว่าในเกมเนี่ยเสมอกัน 1-1 นะคะ ซึ่งแฮร์รี่เคนก็มีโอกาสได้ยิงจุดโทษอีกครั้งในนาทีที่ 87 เกมเนี่ยมันก็น่าจะเปลี่ยนชะตาชีวิตพวกเขาได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าแฮร์รี่เคนยิงจุดโทษในจังหวะนี้เนี่ยเข้าจะพลิกขึ้นนำนะคะ2-1 แต่มันไม่เกิดขึ้นค่ะ เพราะว่าแฮร์รี่เคนยิงจุดโทษพลาดค่ะ โด่งเหินข้ามคานออกไป กลายเป็นว่าอังกฤษเก็บกระเป๋ากลับบ้านเร็วกว่าที่ใครๆคาดคิดไว้ อาจจะมีทั้งคนโทษเขา โทษเซาเกต โทษนักเตะคนอื่นๆ หรือไม่ได้โทษแฮร์รี่เคนก็มีนะคะ แต่สิ่งที่เขา ให้สัมภาษณ์หลังจากที่จบเกมแล้วก็ต้องพบกับความผิดหวังค่ะ แฮร์รี่เคนให้สัมภาษณ์ว่า ผมภูมิใจในทีม เรามีจังหวะที่ดี มีโอกาสที่ดีกว่ามากๆในเกม แต่ฟุตบอลต้องอาศัยรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ซึ่งเราเองก็มีส่วนผิดพลาด ในฐานะกัปตันทีม แล้วก็เป็นคนที่ยิงจุดโทษพลาด ผมต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้ ดังนั้นผมก็ต้องเตรียมตัวให้มากขึ้น หากว่าเราจะได้ยิงจุดโทษ 1 หรือ 2 ครั้งในเกม ฟังจากบทสัมภาษณ์ของแฮร์รี่เคนก็รู้แล้วนะคะ เป็นคนที่ทัศนคติดีแล้วก็เหมาะสมที่จะเป็นผู้นำมากๆนะคะ เป็นกัปตันทีมที่ขอรับผิดชอบเอง แต่ก็ไม่จมกับความพ่ายแพ้ ไม่จมกับเรื่องเจ็บช้ำนะคะ ก็พยายามที่จะลืมฝันร้ายในคืนนั้น จริงๆแล้วทุกวันนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าโดนสัมภาษณ์แฮร์รี่เคนเขาก็จะยังพูดถึงในเรื่องที่เขายิงจุดโทษพลาดอยู่นะคะ ว่าก็จำมันไม่ลืมเลยแหละ แต่ในทุกๆย่างก้าวของชีวิตเนี่ย มันก็ต้องเดินต่อไปโดยที่ไม่มีเรื่องราวของฝันร้ายเนี่ยมาฉุดรั้งเขาไว้ ฉะนั้นค่ะ จากที่เราไล่เรียงมาตั้งแต่ปี 2015 ที่แฮร์รี่เคนนะคะ ก็เข้าใกล้แล้วเข้าใกล้อีก เหมือนเดินไปเท่าไหร่ ก็ใกล้ที่จะถึงฝั่งฝัน แต่ก็ไม่ถึงสักที แล้วก็ต้องกลับมาที่จุดเดิม 2023 ถึง 2024 นี่คือฤดูกาลที่แฮร์รี่เคนกลับมาตั้งหลักใหม่อีกครั้งค่ะ แต่กับสโมสรใหม่นั่นก็คือบาเยิร์นมิวนิกถึงแม้ว่าตอนนี้สถานการณ์ของบาเยิร์นเองนะคะ ใครหลายคนจะมองว่า มันลุ้นแชมป์ยากซะเหลือเกินไอ้ถาดแชมป์บุนเดสลีกาเนี่ยเพราะว่าชาบี้อลองโซทำทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซนได้ดีมากตอนนี้เนี่ยเลเวอร์คูเซนนะคะนำหน้าบาเยิร์นอยู่10แต้มด้วยกันแต่เกมมันก็ยังเหลืออีกเป็น10กว่านัดอะค่ะเพราะฉะนั้นโอกาสก็ยังมีอยู่แล้วถ้าเกิดมาดูในรายละเอียดของถ้วยอื่นๆ DFB โพคาลตกรอบ2แล้วก็ DFB Super Cup นะคะคว้ารองแชมป์ฉะนั้นเท่ากับว่าแฮร์รี่เคนยังมีโอกาสนั่นก็คือถาดแชมป์บุนเดสลีกาและถ้วยแชมป์ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับบาเยิร์นมิวนิกเพราะว่าพวกเขาเองก็เพิ่งจะผ่านเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายนะคะด้วยการพลิกสถานการณ์ค่ะจากนัดแรกในรอบ16ทีมเนี่ยแพ้ลาซิโอมาก่อน 1-0 แต่ในเกมเลกที่2เนี่ยก็สามารถเอาชนะได้ 3-0 โดยที่แฮร์รี่เคนเป็นคนยิงไปทั้งหมด2ประตูด้วยกันเท่ากับว่าตอนนี้นะคะผลงานของแฮร์รี่เคนยิงไปทั้งหมด27ประตูจาก23นัดในลีกถ้ารวมทุกรายการเนี่ย33ประตูจาก35นัดรวมทุกรายการเส้นทางของแฮร์รี่เคนกับการลุ้นแชมป์ในปีนี้ยังไม่จบค่ะย้ำนะคะยังเหลืออีก2รายการซึ่งก็ถือว่าเป็น2รายการใหญ่นะคะแชมป์ลีกแล้วก็แชมป์ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฉะนั้นเราก็ต้องมารอลุ้นกันค่ะเอาใจช่วยเขากันต่อนะคะว่าแฮร์รี่เคนนั้นจะยุติเส้นทางอีกไกลแค่ไหนถึงจะเข้าใกล้แชมป์ได้สักทีและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ MS Timeline ในวันนี้นะคะถ้าชื่นชอบเรื่องราวของเราก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยแล้วถ้าอยากให้พวกเราเนี่ยเล่าเรื่องอะไรก็คอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้วันนี้หมดเวลาของ MS Timeline แล้วเจอกันใหม่ในเทปหน้าสวัสดีค่ะ